สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแกล้วกล้ากลับมารับชมกันอีกครั้งกับรายการแกล้วกล้าตะลุยวอร์ลีกวอร์ลีกวันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับเราจะย้อนกลับไปเมื่อวานแคนแก้วกล้า Family พ่ายแพ้ลงไปเราทำไปได้ 60 ดาวนะครับส่วนแคนคู่ต่อสู้เราเจอหนักมากเขาได้ 66 ดาวก็ถือว่าได้เยอะกว่าเรานะครับไม่มากเท่าไหร่วันนี้วันที่ 4 นะครับเราเจอแคนบ๊วยของตารางครับก็เลยทำให้วันนี้แก้วน่าจะเก็บ 3 ดาวได้ทุกไม้เลยยังไงนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามจนจบเลยนะครับจะได้ดูว่าแก้วกล้าสามารถที่จะเก็บ3ดาวทุกไม้ได้หรือไม่ ก็จะให้ชมกันครับวันนี้มี 5 ไม้เช่นเคยนะครับมีบ้าน 9 10 11 12 และ 13 ให้ชมกันนะครับโดยบ้าน 9 ของแก้วเจอกับบ้าน 11 เฮ้ยแก้วเอ็งบอกว่าเอ็งจะเก็บ3ดาวทุกไม้ได้แต่บ้าน 9 เจอบ้าน 11 เอ็งจะทำได้เหรอเดี๋ยวเรานะครับไปดูกัน โดยสูตรที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นระเบิด 8 ตัวนะครับแล้วก็เอาแม่มดครับไป 17 ตัวเลยในแบบที่ใช้นะครับใช้เป็นสายฟ้า 6 ขวดนะครับแล้วก็ถังแคนขอเป็นโกเลมแข็ง 2 ตัวมาดูกันว่าแก้วจะเก็บบ้านหลังนี้นะครับได้ 3 ดาวหรือไม่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปสอดแนมกันบ้านที่เจอนะครับเป็นบ้านเลเวล11 ที่รีบขึ้นบ้านนะครับแล้วก็ยังไม่ได้วางป้อม EC เนาะซึ่งอาวุธส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเลเวลต่ำๆก็มาดูกันว่าวันนี้แก้วกล้าจะทำการเก็บทางฝั่งของ3ดาวได้หรือไม่ครับโคตรหมูอ่ะเจอบ้าน 11 ครับบอกว่าจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ก็ให้ดูผู้กล้านะครับ King Level 11 นะครับ Queen Level 14 นะครับก็น้อยกว่าของแก้วเนาะเดี๋ยวแก้วจะ boost ผู้กล้าด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มันโจมตีดียิ่งขึ้นเลย เอาล่ะท่านผู้ชมวางแผนจะตีนะครับถ้าเราเจอบ้านสูงกว่านะครับเราก็เป็นบ้านที่ไม่โหดมากนะครับหลักเลยนะครับแก้วจะดูไปที่ป้อมอิฟโรครับมันเป็นเส้นอะไรถ้ามันเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะครับแก้วมีความคิดนะครับที่จะทำการใช้แม่มดครับเพราะว่ามันง่ายมากๆเลยแล้วก็ป้อม EC ไม่มีนะครับที่สำคัญเลยนะครับป้อมที่เป็น Splash Damage ครับโจมตีแบบกระจายก็จะเป็นป้อมพ่อมด mortar นะครับอยู่ใกล้กันแก้วจะเอาสายฟ้านะครับ3ขวดโจมตีตรงนี้ให้พังลงไปแล้วก็ด้านบนนะครับให้พังลงไปก็จะโจมตีป้อมพ่อมดได้นะครับแล้วเราจะเข้าด้านขวามือเพราะว่าด้านขวามือนะครับมีป้อม X-Bow Level 4นะครับอยู่ด้านขวามือแก้วก็จะเข้าไปจากด้านขวาเข้าไปด้านซ้ายซึ่งแก้วว่า2ดาวเนี่ยน่าจะได้ชัวร์ๆครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้3ดาวไหมยังไงก็เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะครับเพียงแค่กดไลค์กดเบาๆขอบคุณมากๆเลย กดโจมตีแล้วนะครับก็จะกดโจมตีนะครับแล้วก็จะทำการ boost ผู้กล้านะครับให้เพิ่มเลเวลนะครับ King Queen 5 เลเวลเป็นเวลา1ชั่วโมงก็เหมาะกับการใช้ในวอร์ลีกครับโอเคตอนนี้ King ของแก้วนะครับเป็นเลเวล23นะครับแล้วก็ Queen เป็นเลเวล21เนาะก่อนอื่นเลยนะครับเราจะใช้สายฟ้าที่มีลงไปที่ป้อมด้านล่างก่อนเลยนะครับเล็งให้ดีนะครับให้โดน3อาวุธเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อมดด้านซ้ายพ่อมดด้านขวาแล้วก็ป้อม mortar เนาะเราจะปล่อยลงไป1 2 3โอเคพังป้อมพ่อมดได้นะครับแล้วก็ด้านบน 1 2 3 ก็สามารถที่จะพังได้เหมือนกันเลย เราก็จะเข้าด้านขวามือนะครับปล่อยถังแคนลงไปก่อน แล้วก็ใช้แม่มดนะครับลงไปหมดเลย จากนั้นก็จะปล่อยคิงควีนลงไปนะครับใช้ระเบิดนะครับลงไปหมดเลยนะครับแล้วก็มียาพิษ2คนเลยนะครับเพื่อที่จะใช้กับฐานแคนไม่รู้ว่าฐานแคนจะเป็นตัวอะไรเนาะเราจะใช้กระโดดที่มีนะครับลงไปตรงนี้เลย โอเคแก้วลงได้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะก็ควรจะปล่อยระเบิดเข้าไปด้านบนด้วยเนาะคิงของเราเข้าไปแล้วนะครับถูกป้อมอินโฟดูดเลือดมาก็จะตายลงไปในไม่ช้านะครับใช้ยาพิษไปที่ฐานแคนครับออกมาเป็นมังกรน้อยและก็แม่มดนั่นเองเราปล่อยยาพิษไปนะครับก็จะโจมตีแม่มดได้แม่มดตายลงไปนะครับเราได้มา 43% ครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทำได้ไหมทำได้ไหมเอาสู้สู้สู้ ก็จะซัดเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าแม่มดของเรานะครับจะโจมตีไปที่เบบี้นะครับและเบบี้ก็ตายลงไปโกเลมแข็งนับอยู่ตรงกลางแช่แข็งเป็นบริเวณกว้างครับแต่แม่มดนะครับเทออกไปด้านนอกเกือบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างครับตรงกลางมีไม่มากเราอาจจะได้เพียงแค่1ดาวยังไงก็ต้องลุ้นกันต่อไป ก็ดูเหมือนว่าแม่มดพยายามที่จะเข้าไปนะครับแก้วเจอกับป้อมเอ็กโบนครับควีนของเราอยู่ด้านบนก็ซัดเข้าไปเนาะก็จะทำการโจมตีเข้าไปนะครับขอให้ได้บ้านครับอย่างน้อย2ดาวก็ยังดีนะครับถึงแม้จะโม้ว่าจะได้3ดาวนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรควีนซัดเข้าไปที่บ้านครับแต่ดูเหมือนว่าเลือดจะไม่เป็นใจเลือดหมดครับแล้วก็ตายลงไปแม่มดนะครับอยู่ด้านขวามือไม่สามารถที่จะซัดเข้าไปได้นะครับแล้วก็ยังไงแม่มดตัวสุดท้ายด้านขวามือนะครับก็จะตายลงไปแก้วไหนเองบอกว่าจะได้3ดาวนี่ได้เพียงแค่1ดาว 72% <laughs> โอ้ขอโทษด้วยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวบ้าน11ได้นะครับอุตส่าห์โมอย่างดีเลยนะครับยังไงผู้ชมรับชมกันต่อนะครับจะได้ดูว่าไม้ที่เหลือนะครับแก้วกล้าจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่เดี๋ยวเรานะครับไปชมบ้าน10กันต่อเลย มาชมไม้ที่2ต่อนะครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวล10ของแก้วนะครับ10เจอ11ครับก็ยังมั่นใจว่าจะได้3ดาวนะครับโดยสูตรที่ใช้นะครับเราใช้เป็นสูตรเดิมเลยนะครับก็คือโกเลม2ตัวแม่มด10ตัวปลาหิน10ตัวครับแต่ว่าน้ำยานะครับแก้วได้เปลี่ยนแก้วได้ใช้เป็นน้ำยาค้างคาว6ขวดครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรนี้นะครับมันจะ work หรือไม่กับการเจอบ้าน11ครับโดยบ้าน11หลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน11ที่ไม่มีป้อม Inferno ครับแล้วก็ไม่มีป้อมอินซีก็เลยทำให้เราครับน่าจะโจมตีได้ไม่ยากเท่าไหร่อันนี้แก้วคิดว่าแก้วจะเข้านะครับทางด้านซ้ายมือนะครับเจาะเข้าไปที่บ้านเพื่อที่จะเก็บป้อมพ่อมด2ป้อมนี้นะครับเพื่อที่จะใช้แช่แข็งไม่เยอะมากแล้วก็จะเก็บ3ดาวเนาะแต่ว่าผู้กล้าบ้านหลังนี้นะครับก็ค่อนข้างโหดนะควีนเป็นเลเวล50เลยนะครับมาดูกันว่า10เจอ11ที่ไม่โหดมากแก้วกล้าจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่กดโจมตีเลย ก็กดโจมตีแล้วนะครับเราจะทำการโจมตีกันก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเข้าต้องเช็คให้ดีนะครับว่าเราจะเข้ายังไงเรายังมีเวลาอีก30วินาทีนะครับให้วางแผนคร่าวๆ ก็ลองดูนะครับว่าจะเข้ายังไงการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าทางด้านซ้ายมือเนาะ ก็จะเจาะเข้าไปนะครับที่ป้อม ปืนใหญ่นะฮะตรงนี้เลย แล้วก็ป้อม mortar นะครับใช้เครื่องยิง The Rock ลงไปปล่อยแม่มดลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยปลาหินลงไปนะครับจากนั้นทำการใช้ King Queen ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้านะครับเดี๋ยวเราค่อยปล่อยละกันทางเราก็จะเข้าไปด้านในกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของแม่มดปลาหินนะครับเข้าไปแต่ส่วนใหญ่นะครับมันจะออกด้านข้างเพราะแก้วไม่ได้ตัดทางให้ดีขึ้นก็จะเข้าไปตรงกลางครับมาดูกันว่า เราจะเก็บได้มากน้อยเพียงใดนะครับทางแค่ออกมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรน้อยและก็แม่มดครับแก้วใช้ยาพิษไปได้ไม่ดีเลยก็จะเข้าไปกันครับโดยด้านบนครับมีเป็นปลายหินนะครับเข้าไปแก้วใช้ยาบ้าไปหนึ่งขวดเลย ก็จะโจมตีเข้าไปครับแก้วว่า จังหวะนี้นะครับเราควรจะปล่อยค้างคาวลงหรือยัง แก้วว่าก็จะแก้วว่าอย่างเดียวเลยเนาะ แก้วจะทำการใช้ค้างคาวที่มีครับลงไปทางด้านไหนดี แก้วเริ่มปล่อยจากทางด้านล่างละกันแก้วจะปล่อยไปที่ป้อมพ่อมดละกันก็จะปล่อยค้างคาวลงไปเนาะ ก็จะซัดเข้าไปที่ป้อมพ่อมดนั่นเอง ได้ไหม ได้นะครับก็จะซัดเข้าไปแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปด้านบนปล่อยแช่แข็งไปตรงนี้หนึ่งขวดโอ้ค้างคาวนะครับโดนป้อมพ่อมดซัดมานะครับทำให้ตายลงไปเกือบหมดเลยเหลือด้านล่างอีกหน่อยนึงก็จะไปด้านขวามือแช่แข็งเรามีอยู่นะครับซึ่งแก้วแช่ไปที่อะไรได้บ้าง แก้วสามารถที่จะแช่ไปได้ที่ป้อม X โบเนาะสรุปว่าไม้นี้เราแป้งครับเราพลาดจังหวะนิดเดียวเองจังหวะที่เราครับลงน้ำยาแช่แข็งไม่ทันก็เลยทำให้ทางฝั่งของป้อมพ่อมดนะครับเป่ามาที่ค้างคาววางแผนดีแล้วนะครับแต่ยังทำได้ไม่ดีพอก็เลยได้มาเพียงแค่2ดาว 80% เสียดายมากๆเลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับวันนี้นะครับตั้งใจจะเก็บ15ดาวเต็มแต่ได้เพียงแค่2ดาว 80% ก็คงต้องลุ้นต่อไปนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปชมบ้าน 11 กันต่อเลย มาชมมาที่3กันต่อครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวล11ของแก้วชมกันข้อยังชั่วหน่อยเนาะบ้าน 11 เจอบ้าน 11 ครับแก้วว่าไม้นี้แก้วได้3ดาวแน่ๆเลยผู้ชมอาจจะเบื่อแล้วนะครับว่าเอ็งบอกว่าเอ็งจะได้3ดาวแต่ที่ผ่านมา2ไม้เอ็งตีไม่ได้3ดาวเลยใจเย็นๆใจเย็นๆเครื่องยังไม่ร้อนครับยังไงดูไม้นี้เดี๋ยวดูไม้นี้นะครับก็จะเหมือนกับปกคลิปนะครับแก้วจะทำการใช้มังกรน้อย20ตัวครับแล้วก็ลาวา1ตัวกระลุ่มแข็ง2ตัวนะครับมาดูกันว่าการที่เราเอา Baby Dragon นะครับหรือว่ามังกรน้อย20ตัวไปนะครับมันจะได้3ดาวหรือไม่นะครับมันจะเป็นสูตรที่ใช้ได้เหรอแก้วมัน เดี๋ยวเรานะครับไปดูกันก็จะเป็น บิสาดอโลนะครับไม่ใช่สิบิสาด Baby Dragon นะครับก็จะเป็นเซตนี้เลยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมครับไปสอดแนมกัน ก็บ้านที่เจอนะครับเป็นบ้าน 11 ที่รีบขึ้นบ้านเนาะก็แคนนี้นะครับเป็นแคนรีบขึ้นบ้านนะครับทำให้เราโจมตีได้ง่ายขึ้น การที่แก้ววางแผนนะครับ ก็คิดว่านะครับทำการใช้อบิสาดครับหรือว่าซุปเปอร์พ่อมดนะครับมาปล่อยตรงนี้นะครับแล้วก็โจมตีป้อมอินซีนะครับให้พังลงไป แล้วก็เข้าด้านขวามือนะครับโจมตีผู้กล้าและใช้ baby ลงไปนะครับ ก็น่าจะได้3ดาวนะครับ เราต้องได้3ดาวแล้วนะครับ เพราะว่าเราแป๊กมาบ่อยแล้วนะครับก็จะทำการโจมตีกันเลยนะครับ โดยแก้วจะทำการใช้ลาวาที่มีครับลงไปก่อน แก้วจะปล่อยลาวาครับลงไป แล้วก็จะปล่อยเรือเหาะรบลงไปนะครับ จากนั้นแก้วจะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับ เอ้ยล่องหนก่อนเนาะก็จะเข้ามานะครับตรงนี้เลย แล้วก็ ปล่อยล่องหนลงไปนะครับ โอ้โห มีระเบิดยักษ์2อันเลยนะ แก้วไม่คาดคิดเลยนะครับ ว่าเขาจะวางไว้ตรงนั้น โอ้ยังดีนะครับที่ซุปเปอร์พ่อมดของเราไม่ตายลงไปนะครับ โอ้ยเกือบนะครับ เกือบ โอเค เราจะเข้าด้านล่างครับทำการใช้ King Queen แล้วก็ Warden ครับไปเป็นทางภาคพื้นดินเลย ก็จะเข้าไปกันนะครับ เราเหลือล่องหนอยู่1ขวดเนาะแก้วไม่ได้ใช้ไม่หมดเนาะเดี๋ยวเราจะใช้กับ Baby แต่ก็ละกัน ถ้าเราเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะซัดเข้าไป แก้วว่าเราเริ่มต่อเปอร์เซ็นต์กันเลยดีกว่าเนาะก็จะปล่อยมังกรน้อยนะครับลงไปที่อาวุธก่อนเลย นี่ป้อมธนูนะครับปล่อยลงไป ปืนใหญ่ก็ปล่อยลงไป แล้วก็ mortar นะครับซัดเข้าไปเลย ปืนใหญ่นะครับ แล้วก็ป้อมธนูด้านบน โอเคนะครับ ก็จะใช้ skill มาเทวดานะครับ ใช้ skill หายตัว อีเทอร์โทเลยนะครับ แล้วก็ซัดเข้าไป แก้วจะปล่อยทางฝั่งของโค้งดูนะครับลงไปตรงนี้เลย เพื่อที่จะดึงนะครับให้ baby นะครับโจมตีเข้าไปนะครับ แล้วก็ซัดเข้าไปด้านครับ โอเค เราจะปล่อย baby ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบน แล้วก็ปล่อยโครงกระดูกลงไปนะครับ ปล่อย baby ลงไป โอเคนะครับ แก้ปล่อยติดกันเนาะ ก็ไม่ดีเลยนะครับ โอเค ใช้ baby ไปด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านซ้าย1ตัวนะครับ ค่อยๆซัดเข้าไป ใช้ skill หายตัวของ queen เลยนะครับ ก็จะเคลื่อนที่เข้าไปนะครับ แกใช้ล่องหนนะครับที่มีให้กับมังกรน้อยนะ นี่ แล้วก็บูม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  <laughs> วู้ ถือว่าสนุกเลยนะครับมานี้เจอบ้าน 11 ที่อ่อนกว่าครับ ก็เลยสามารถที่จะสวักน้ำยาได้เยอะมากๆเลย แล้วก็สุดนี้นะครับท่านผู้ชมจะเล่นแก้วไม่ค่อยแนะนำนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่ได้เจอบ้านที่อ่อนกว่ามากๆครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแปลกได้ง่ายเลย แต่ก็ทำได้นะครับกับการใช้มังกรน้อย 18 ตัว แล้วก็เหลืออีก 2 ตัวนะครับกลับไปที่บ้านเอาไว้ไปใช้ให้น่าลืมจำใจ เดี๋ยวเรานะครับไปชมบ้าน 12 กันต่อเลย มาชมมาที่ 4 กันต่อครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวล12 ของแก้วชมกันบ้านที่เจอเป็นบ้าน 12 ครับต้องให้มันเจอบ้านสูสีกันหน่อยเนาะจะได้เล่นสนุกดีนะครับโดยสูตรที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นซูเปอร์พ่อมด7ตัวครับแล้วก็เยติ10ตัวรวมทั้งทำการใช้โกลน้ำแข็งอีก2ตัวครับน้ำยาก็ตามภาพเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันโดยบ้านที่เจอนะครับเป็นบ้านเลเวล12ครับที่ยังไม่โหดเท่าไหร่เนาะการที่เราจะเข้านะครับแก้วคิดว่า แก้วจะเจาะเข้าไปนะครับจากทางด้าน ซ้ายมือนะครับเจาะเข้าไปก็ใช้แผ่นไหวลงไปที่บ้านเลยนะครับเพื่อที่จะให้เครื่องยิงเดอะร็อกครับมันโจมตีบ้านให้พังลงไปได้เนาะก็คิดว่าไม้นี้3ดาวน่าจะไม่ยากจนเกินไปเนาะน่าจะง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็กดโจมตีแล้วนะครับแล้วก็ทำการใช้แผ่นไหวลงไปนะครับ4ขวดเลย ก็ปล่อยลงไปนะครับ4ขวดเลยบ้านก็จะถูกทำความเสียหายด้วยนะครับนี่คือเทคนิคเลยนะครับที่จะให้บ้านพังไวๆนะครับแล้วก็ปล่อยเยติลงไปเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับคิงควีนวอร์เดนนะครับซุปเปอร์พ่อมดลงไป ใช้ยาบ้านลงไป1ขวดเลยนะครับแล้วก็จะเจาะเข้าไปกัน แช่แข็งไปที่ป้อมด้านบนเลยนะครับ ก็จะแช่ไปได้นะครับไม่โดนเอ็กโบเนาะแช่พิษไปที่ฐานแคนครับเป็นแม่มดนะครับแล้วก็ทางฝั่งของ อิเทอร์โทนครับใช้ไปแต่ว่าไม่โดนเครื่องยิงเดอะล็อกเนาะเครื่องยิงเดอะล็อกทับไปที่บ้านครับแต่ว่าบ้านเกือบจะพังลงไปนะครับอีกนิดเดียวก็เลยทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะโจมตีบ้านได้นะครับอาจจะแป๊กได้นะครับอย่างนี้ยังไงก็มาติดตามกันต่อไปนะครับโดยแก้วทำการใช้เพิ่มเลือดที่มีลงไปด้านล่างเลย ก็จะเพิ่มเลือดให้กับเยติเนาะแล้วก็ควีนนะครับเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีป้อมอินฟโรนะครับที่อยู่ด้านในแก้วว่าแก้วทำการใช้ skill หายตัวดีไหมใช้เลยแล้วก็แช่ไปที่ป้อมเอ็กโบด้านบนนะ ไม่โดนครับแล้วก็ใช้ skill มาลิโทดานะครับตอนแรกครับคิดว่าจะได้3ดาวง่ายๆทำไปทำมาครับมันอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยอาจจะแป๊กได้ครับเพราะว่าแก้วก็ลงได้ไม่ดีพอจุดที่เข้านะครับอาจจะไม่เหมาะอาจจะคุณเข้าด้านซ้ายนะครับหรือไม่ก็ด้านขวา ก็มาดูกันต่อไปเนาะว่าเราจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ ก็จะซัดเข้าไปนะครับ ก็จะซัดเข้าไปสรุปว่าไม้ที่4ครับบ้าน12เราแป้งครับตีอย่างโง่เลย ก็โอ้ได้เสียดายนะครับเสียดายนะครับที่ทำได้ไม่ดีพอเดี๋ยวเรานะครับไปชมบ้าน13กันต่อเลย มาชมบ้านสุดท้ายกันดีกว่านะครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวล13ของแก้วชมกันแก้วเจอเอ็ดแมนนะครับก็จะทำการใช้สูตรนี้เลยนะครับเป็นการใช้แม่มด15ตัวครับแล้วก็โกเลม2ตัวโกเลมแข็ง4ตัวครับสายฟ้าเอาไป7ขวดครับแผ่นดินไหวเอาไป5ขวดเลยเดี๋ยวเรามากันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับแก้วว่า แก้วไม่ค่อยมั่นใจนะครับช่วงนี้แก้วตัดสินใจได้ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้คือแก้ววางแผนได้ไม่ดีเลยนะครับแต่ก็คิดว่ามันดีแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับมันไม่ดีก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรายังทำได้ไม่ดีพอเดี๋ยวมาดูบ้านนี้ครับแก้วจะแก้ไขนะครับว่าเราจะได้3ดาวหรือไม่การที่แก้วจะเข้านะครับแก้วจะเข้าด้านบนลงมาเลยแล้วก็โจมตีป้อมทางฝั่งของป้อม อินซีนะครับให้พังลงไปก็บอกกันว่าแก้วจะทำการโจมตีได้ไหมเรากดโจมตีเลย ไม่รอช้านะครับไม่รอช้าทำการใช้ แผ่นไหวลงไปก่อนนะครับ1ขวดแล้วปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับอินซีพังลงไปโจมตีเข้าไปที่บ้านครับ4ขวดเลยนะครับ ก็จะพังลงไปแล้วก็ปล่อยก็แข็งลงไปนะครับ โกเลม เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับคิงควีน วอร์เดนนะครับแล้วก็แม่มดลงไป เราไม่ใช้ยาพิษเลยนะครับก็จะทำการใช้ skill อินเทอร์โทนได้ไหม อินเทอร์โทนเลยนะครับก็ซัดเข้าไปบ้านจะพังลงไปหรือเปล่าเดี๋ยวเรานะครับมาดูกัน ก็จะซัดเข้าไปนะครับแก้วปล่อยเจลงไปด้านขวาละกัน โอเคบ้านพังลงไปแล้วนะครับ ทางแคนมีหรือไม่ ก็จะซัดเข้าไปนะครับแก้วมองไม่เห็นทางแคนนะครับก็จะซัดเข้าไปใช้ skill ชิงของเจนะครับ skill มาริโทดานะครับซัดเข้าไป ก็จะปล่อยพิษไปที่เจเลย มาดูกันว่าไม้นี้นะครับเราจะได้3ดาวหรือไม่มันแปลกๆเนาะแก้วตีแบบแปลกๆนะวันนี้ queen ของเราอยู่ด้านซ้ายครับถูกลุมยิงนะใช้ skill หายตัวเลยก็จะซัดเข้าไปนะครับที่ป้อมด้านใน Inferno พังลงไปแล้วนะครับแล้วก็เหลือเป็นอาวุธที่ไม่หนักมากครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะโจมตีกำแพงนานเท่าไหร่เนาะเพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่มีกำแพงเยอะมากๆเลยนะครับต้องยอมเลยนะครับว่าจัดมาได้ดีเลยแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับดูเหมือนว่าจะมีเป็นเยตินะครับซัดเข้าไปซึ่งเยตินะครับซัดเข้าไปแต่กำแพงครับมันช้าเหลือเกิน โอ้เรามีโกเลมด้วยนะครับมีแม่มดอยู่เหมือนกันก็จะซัดเข้าไปนะครับ แก้วว่าเราอาจจะไม่ทันเวลาเนาะเพราะว่าสิ่งก่อสร้างครับยังเหลืออีก 50% ก็อีกหลายสิ่งก่อสร้างเลยแล้วก็แก้วเข้าที่บ้านครับมันดีนะครับมันชัวร์แต่ว่ามันยากที่จะทำ3ดาวเนาะตอนแรกนะครับแก้วว่าแก้วจะทำการใช้บิสซาลาโลแล้วนะครับสูตรที่ใช้เมื่อวานครับเราได้3ดาวแต่ว่าแก้วจะเล่นใช่ไหมแล้วทีนี้เราเนี่ยมันรู้สึกว่าเล่นบ่อยเกินไปนะครับก็เลยไม่ได้เอาสูตรนั้นนะครับมาตีบ้านหลังนี้แล้วบ้านหลังนี้มันก็ยากด้วยเหมือนกัน ก็ทำให้เรานะครับเหลือเป็นแม่มด2ตัว แล้วก็ปัวเดนนะครับสรุปว่าไม้นี้นะครับเราไม่ได้3ดาว เวลาก็ไม่พอครับปัวเดนตายลงไป สรุปว่ายังไม่ work ครับสูตรนี้ใครมีวิธีโจมตีบ้านหลังนี้นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับแกว่ามันตียากนะ คือแบบจะเอา3ดาวเนี่ยยากเลย สิ่งก่อสร้างนะครับมันเยอะมากๆเลยนะครับเสียเวลามากๆเลยนะด้านล่าง แม่มดเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วก็ตายลงไปสรุปว่าวันนี้นะครับเราได้3ดาวเพียงแค่ไม้เดียวเนาะจากแทนที่เราจะได้3ดาวหลายๆไม้นะครับตอนแรกตั้งใจว่าวันนี้จะได้15ดาวเต็มนะครับแต่ทำไปทำมานะครับได้เพียงแค่กี่ดาวเดี๋ยวเรามาดูกันก็จะดูที่อีเวนต์สงครามเนาะโดยไม้แรกนะครับบ้าน 9 เราตีได้มา1ดาวนะครับไม้ที่2บ้าน 10นะครับตีมาได้2ดาวแล้วก็ไม้ที่3นะครับบ้าน 11 เราตีไปได้3ดาวนะครับแล้วก็ไม้ที่4นะครับบ้าน 12 เราตีมาได้2ดาวนะครับแล้วก็ไม้สุดท้ายนะครับไม้ที่5นะครับบ้าน 13 เราตีมาได้2ดาวสรุปว่าวันนี้นะครับเราตีไปได้10ดาวจาก15ดาวเต็มนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เนาะเป็นวันที่เราตีได้เยอะที่สุดเลยนะครับก็มีขึ้นมีลงเนาะฝีมือนะครับเราอาจจะวางแผนดีไม่ดีนะครับก็อย่าไปซีเรียสมากครับวันนี้ทำไม่ดีนะครับก็ไปดู replay นะครับแล้วก็ไปแก้ไขในวันต่อๆไปเดี๋ยวเราจะให้ดูข้อมูลฤดูกาลกันนะครับตอนนี้แคนแก้วกล้าแฟมิลี่นะครับอยู่อันดับที่3เลย เรานำกอมปักมือนางครับอยู่13ตัวครับก็ถือว่าดีเลย ตอนนี้เราก็น่าจะจบประมาณที่4นะที่3ที่4นี่แหละแต่ก็น่าจะไม่ได้เลื่อนชั้นนะครับเพราะว่าอันดับที่1แก้วไม่แน่ใจว่าเป็นแคนจีนหรือแคนญี่ปุ่นเนาะเขาพุ่งไป300ดาวแล้วนะครับถือว่าโหดมากๆเลยโอเคนะครับวันนี้แก้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมรายการแก้วกล้าตะลุยวอร์ลีกเป็นอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมให้การรับชมครับนานมากๆเลยดูกันหลายนาทีเลยนะครับแก้วก็รู้สึกดีนะครับที่มีคนชอบแล้วก็คุณผู้ชมอยากให้แก้วได้สูตรอะไรนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้ามันไม่ยากจนเกินไปแก้วจะเอาสูตรนั้นนะครับมาเล่นชมกันแก้วจะพยายามปรับให้เข้าได้นะครับแต่ถ้าว่าบางบ้านครับมันยากจริงๆแก้วก็จะใช้สูตรที่แก้วมั่นใจนะครับขนาดวันนี้แก้วใช้สูตรที่มั่นใจยังไม่ได้สับดาวเลยก็อย่างที่เห็นเนาะแก้วเองก็ไม่ได้เก่งนะครับก็มาเล่นชมการสนุกๆเนาะชมจะได้ดูว่าถ้าบ้านอย่างนี้นะครับจะตียังไงจะได้สามดาวนะครับหรือว่าตียังไงแล้วมันจะไม่ได้ดาวก็สามารถที่จะมารับชมกันได้นะครับเรายังเหลืออีก3วันนะครับให้รับชมกันวันที่5 6 7นะครับก็สามารถที่จะเข้ามารับชมที่ช่องแก้วกล้าได้นะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่รับชมแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ